สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ กับหัวข้อคนรอบตัวเขาคิดยังไงกับคุณ คนรอบตัวเขาในที่นี้ก็อาจจะเป็น ครอบครัวของเขานะคะ พ่อแม่ของเขาญาติพี่น้องของเขา ถ้าถ้าคุณได้ไปเปิดตัวกันแล้วอะนะ ถ้าครอบครัวของเขารู้จักคุณ หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนฝูงของเขาอะไรอย่างเงี้ย ใครก็ได้นะคะที่อยู่รอบตัวเขาแล้วก็รู้จักคุณเนี่ยอ่ะ เขาคิดยังไงกับคุณ คนรอบตัวเขาคิดยังไงกับคุณ โอเค High Priestess อ่า Knave of Pentacles สิบไม้ Queen ถ้วย Hermit อืม เอ้ย เขามองคุณดีอยู่นะ <laughs> คนรอบตัวเขามองคุณดีอยู่นะ คือไม่รู้แหละว่าเขาจะรู้จัก คุณเองหรือว่ารู้จักคุณจากปากของของเขาคนนั้น อืม แต่ว่า เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ น่าสนใจมากๆคนหนึ่ง คุณเป็นคนดูฉลาดรอบรู้แล้วก็ทันคน เอ่อ เหมือนคุณเป็นคนที่ดูคนออก เป็นคนที่ดูคนเป็นอะว่าคนไหนดี คนไหนไม่ดี คนไหนจริงใจ คนไหนไม่จริงใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ คุณดูเป็นคนที่มีความรู้ ความรู้ในเชิงวิชาการด้วยนะ บางคนคุณอาจจะแบบทำงานทางด้านวิชาการนะคะ หรือว่าแบบเป็นครู เป็นอาจารย์ หรือ อ่าถ้าไม่ได้สอนในโรงเรียนก็อาจจะแบบเป็นติวเตอร์สอนคนอื่น หรือว่า สอนอะไรบางอย่างให้กับคนอื่น หรือเป็นการให้ความรู้กับคนอื่นในทางใดทางหนึ่ง ได้ นะ แล้วก็ เขามองว่าคุณเป็นคนขยันค่ะ ทำงานหนัก ทุ่มเทกับการทำงานนะ แล้วก็ บางครั้งก็ทำงาน ดึกดื่นเลิกค่ำมืดอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะกลับถึงบ้าน อืม เป็น เป็นคนที่ทุ่มเท เออ ทุ่มเทจริงๆ บางทีอยู่บ้านเนี่ย คุณก็ยังขนงานกลับมาทำ หรือเวลาว่าง เวลาพักผ่อนของคุณอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ยังแบบ มีทำงาน มีทำงานบ้างอะไรอย่างเงี้ย มันมีนะ อันนี้ผู้อ่านนึกถึงเพื่อนผู้อ่านคนนึง คือ ตอนไปเที่ยวกันอะ คือก็ไปเที่ยวกับเพื่อนๆในกลุ่มหลายคน มันก็หอบ หอบโน้ตบุ๊กไปด้วย ในขณะที่ว่างเมื่อไหร่ ว่างจากการเมาท์มอย ว่างจากการกินอะไรอย่างเงี้ย นางก็จะแบบทำงาน แล้วก็ บางทีแบบเพื่อนกำลังแบบไปกินข้าวกิน ตอนนั้นกินสเต็กกันอยู่ หันมาอีกที ก็คือมันก็เอาโน้ตบุ๊กมาตั้งบนโต๊ะ แล้วก็นั่งพิมพ์งาน นั่งทำงานอะไรอย่างเงี้ย แบบเราก็ถาม เฮ้ย นี่แบบมาเที่ยวนะ มันเร่งด่วนขนาดนั้นเลยเหรอวะ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบนางเป็นแบบนี้ แบบนี้ ซึ่งคุณอาจจะเป็นประมาณนี้ก็ได้ ซึ่งมันมีคนแบบนี้จริงๆ ผู้อ่านไม่ได้คิดว่ามันเกินเรื่องเกินเบอร์ แต่ว่ามัน มันมีแบบนี้จริงๆอ่ะ อืม คนที่แบบว่าสามารถที่จะ หอบงานไปทำได้ทุกที่ แล้วก็ ว่างเมื่อไหร่ก็ ก็ทำอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนแบบ ไม่สบายใจอ่ะ ถ้าจะไม่ทำ ถ้าจะไม่ทำให้มันเสร็จ มันเหมือน หรือว่าบางทีเนี่ย มันคิดอะไรออกในตอนนั้น มันก็ต้องหยิบขึ้นมาทำทันที ไม่งั้น ไอ้ความคิดนั้น ไอเดียนั้นมันจะหายไปอะไรแบบเนี้ย อืม คุณอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ แล้ว แล้วมันทำให้คนอื่นมองเห็น เขาก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย คุณเป็นคนที่แบบ ทุ่มเทจังเลยเนาะ อะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็ <laughs> คุณเป็นคนที่ เอ่อ มีความอ่อนโยนนะคะ เข้าอกเข้าใจคนอื่น อืม เข้าอกเข้าใจคนอื่น มีความเป็นห่วงเป็นใยคนอื่นด้วย มีความแบบน่ารักอยู่ในตัว จิตใจดี ว้าว เขามองคุณดีมากๆเลยอะ เขามองว่าคุณจิตใจดี อ่อนโยน อบอุ่น มีความแบบนุ่มนิ่ม นุ่มนวล อะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วคุณก็เป็นคนที่ใฝ่หาความรู้อยู่ตลอดเวลา คือไม่หยุดนิ่ง ต่อให้เวลาพักผ่อนของคุณ เวลาที่แบบไม่ต้องทำงาน ไม่ต้องทำอะไร ไม่มีอะไรเครียด อาจจะเป็นเวลาว่างอะไรของคุณเนี้ย คุณอาจจะมีแบบหาหนังสือมาอ่าน อ่านหนังสือ หรือว่า เอ่อ หาข้อมูลความรู้อะไรใหม่ๆ เข้ามาเติมอยู่ในหัวอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย เรียนรู้อะไรใหม่ๆ หรือว่าหาโอกาสไปศึกษาหาความรู้อาจจะไปเทคคอร์สสั้นๆ ไป ทำไปเรียนอะไรแบบเป็นคอร์สสั้นๆ ไปทำเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ย ไปเข้าร่วมเวิร์กช็อป เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นในเชิงวิชาการหรือเป็นเชิงสันทนาการอะไรก็แล้วแต่อะค่ะ คุณชอบไปเข้าร่วม คุณชอบหาความรู้ใส่ตัวอะไรใหม่ๆ ต่อให้แบบไม่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเชิงวิชาการเป็นความรู้ที่แบบเอ้ยต้องซีเรียสอะไรแบบนั้นนะ เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นแบบคุณอาจจะไปเข้าร่วมเวิร์กช็อปการ paint จานอะไรแบบเนี้ย เป็นกิจกรรมใหม่ๆที่คุณรู้สึกสนใจว่าแบบเอ้ยเขาทำยังไง คุณอยากได้ความรู้ตรงนี้ คุณอยากรู้ว่าเขามีวิธียังไง หรือว่าเป็นกิจกรรมแบบว่าผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เช่นแบบวาดรูป paint สีด้วยสีน้ำอะไรเงี้ย วาดรูปด้วยสีน้ำอะไรก็ได้อะกิจกรรมอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องซีเรียสอะแต่ว่าคุณแค่ชอบที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่เรื่อยๆ แล้วถ้ามีอะไรมาคุณก็คุณก็พร้อมจะเปิดรับ คุณก็พร้อมจะเรียนรู้ อืม แบบนี้คุณเป็นคนฉลาดอยู่แล้วนะคะ เป็นคนเก่งอยู่แล้ว อันนี้คือที่เขามองคุณเนาะอ่ะขอดูเพิ่มเติมซิแล้วยังไงอีก คนรอบตัวเขาทำไมมองคุณดีจังเลยอะ <laughs> Man holding a heart appreciation Healing of the ages อืม คุณเป็นคนจริงใจ เป็นคนที่แบบมีความโรแมนติกอยู่ในตัวด้วยนะ เออ เวลาคุณรักใครอะไรเงี้ย คุณดูแลคนรักของคุณดีนะคะ แล้วก็มีความโรแมนติกอยู่ในตัว เป็นคนรักที่น่ารัก เป็นคนรักที่อบอุ่น เป็นคนรักที่แสนดี แล้วก็ คุณเป็นคนง่ายๆ เป็นคนสบายๆ เป็นคนที่แบบ เออพอใจในสิ่งที่ที่มีอยู่ พอใจกับอะไรง่ายๆ อะไรเล็กๆน้อยๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็คุณก็มีความสุขได้นะคะ โห ทำไมเป็นพลังบวกมากเลยอะคุณอะดูแบบ <laughs> ดูมี energy ที่แบบ positive ในทุกๆด้านนะ ที่เขามองคุณเนี่ย แล้วเนี่ย Healer of the Ages เหมือนที่พูดไปแล้วนะคะ ก็คือเหมือนแบบคุณเป็นคนที่แบบใส่ใจคนอื่น เป็นห่วงเป็นใยคนอื่น แล้วก็เป็นคนที่มีพลังงานบวกที่ไม่ได้มีแค่ในตัวคุณอะแต่คุณสามารถเผื่อแผ่ไปสู่คนอื่นๆ สามารถส่งส่งพลังของคุณให้กับคนอื่นๆได้ คุณสามารถฮีลคนอื่นได้ ทำให้คนอื่นรู้สึกดีนะคะ ทำให้คนอื่นกลับมามีความหวังหรือว่าลุกขึ้นมายืนใหม่ได้ คือให้กำลังใจคนอื่นเป็น อืม ช่วยเหลือคนอื่นได้อะค่ะ แล้วคุณมีจิตใจตรงนั้น มีจิตใจสาธารณะ แบบไม่ได้หวังผลน่ะ คือก็แค่ช่วย แต่แต่การช่วยของคุณน่ะ คือคุณไม่ได้ช่วยแบบ เออพยายามจนเกินตัวอะไรอย่างนี้นะ ไม่ได้แบบ เข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับเขามาก มันเหมือนเป็นการช่วยที่แบบว่าส่งพลังบวกให้กับเขา คุณอาจจะให้กำลังใจด้วยการ พูดอะไรดีๆ หรือสั่งสอนอะไรเขาใช้ความ ใช้ความรู้ที่คุณมี ใช้ประสบการณ์ที่คุณเคยพบเคยเจออะไรอย่างเงี้ยมา มาให้ความรู้กับคนเหล่านั้น ช่วยเขาให้ทำให้เขาคิดได้ทำให้เขาแบบตื่นรู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วทำทำให้เขากลับมา เอ่อมองบวกได้ กลับมามีพลังงานที่ดีๆได้อะไรแบบนี้ด้วย เออ ดีมากๆเลยนะคะอ่ะประมาณนี้แหละนะคะที่คนรอบตัวเขาคิดกับคุณ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ